สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อย ดั้มซิ่งมาแล้วครับ ตัดทางขึ้นไหมครับ ขึ้นบ่ได้ครับ สั้นนี่แห้ง ทีนี้มาเจอหม่องนี้มันเป็นดินเหนียวครับ มันหนืดครับ รถเบิดกำลังครับ 115 นี่ขึ้นบ่ได้เลยครับ จำเป็นต้องตัดใหม่ครับ ลอกยาวๆ มาครับ มีลูกรังพร้อมครับ แต่ว่าลูกรังบาง ลูกรังประมาณคืบหนึ่งนี่แหละครับ ลูกรังแล้วก็เป็นดินเหนียวเลยครับ หน้าทรายคืบหนึ่ง ลูกรังคืบหนึ่ง แล้วก็เป็นเหนียวเลยครับทีนี้ จังหวะรถหน้ามันเชิด เบิดกำลังเลยครับ ของผมยางแท่นเครื่องขาด ดิ้นจนใบพัดตีอุ้มลมครับ ดังจาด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 เลย วานรถฮ้าง ถ้าผมก็ซ่อมรถครับ ใช้น้ำมันตู้ได เอ้ย น็อตขันน้ำมันตู้ไดแตก น็อตหวาน เสี่ยอ้นกำลังมาซ่อม มาฮอดบ่อแล้วรถฮ้าง โอ้ อารมณ์เสียเลย เดี๋ยวแล้วยังบุ เอา จัดเต็มงานเหมา เต็มกล่องไปเลย ต้องใส่เหล้าเอาหอมผมมานี่แม่น ส่วนประกอบต้องเอาเหล้าใส่นำ จังสิบ่เหี่ยครับ เสียดายดิน ตักเป็นละเหี่ยมข้างทาง ต่อไปเป็นคิวเสี่ยตูมตาม เสี่ยตูมตามแล้วก็พ่อใหญ่ 210 แล้วก็เป็นเฮาครับ เออ มันเริ่มแล้วละ แค่นี้แล้วละ คือสิบ่ได้ปืนคักปานใดดอก พ่อใหญ่นงเนี่ยไผมานำ กำลังมา รถสีเขียวๆกันแล้วก็เพิ่น สงสัยได้หมู่มานำ
นี่
เอ้าซ่อมบ่แล้วบ่คือไปขุดกะปูเสยอยู่พุ่นบาด โอ้ ถอดเบิดฝาอ้อยเลย โอ้ แสดงว่าเสื้อตัวไหน น่ะ ฮะ ฝาหนอง โอ้ย เอาดินหนาจังได๋ รถตกอยู่ในหลุมพุ้น คนย่างกันมาเอาให้บ่ จะเอาดินหนาใส่ให้
บอกไปเลยที่ว่ามันบ่ค่อยมี
เฮ้ย เฮ้ย ออกได้บ่ล่ะ นำรถไอ้เดียวเด้ ส้นรถไปที่เขาบ่แพงดอก
ใส่กำลังสิลง
ไหนลูกพี่ ลูกพี่บักโต้ เอาละ เอาละ โต้ เอาละ ไปโลด ไปโลด โอ้ย 4-5 โมงแล้ว เขาจะมาเอาเที่ยวสอง เขาเท่าได้สองเที่ยวละ โอ้ย ให้ได้แต่ผู้แล่นไกลแล้ว
อ๋อครับ 350 กับ 250 เนาะ
200 ที่ยังไง 220
250
220 บอกกันเลยก็แอร์ไผแล่นไกล 220 เบิด เออ เออ เผลอๆ เหลือ 200 ได้บอกไว้บอกมา เพราะว่างานรับมาถึงไง ไป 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 โอ้ มาฮอด มาฮอดได้เลยตัวนี้ เด็กเส้น เด็กเส้นเอาดินหนา ฮะ
หางานดินหนา 20
บ่ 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 บ่หา บ่เหือดอก เล่นดินตับมาแล้วซะก่อนนี่ ฝัง
เขาพูดไม่ให้ 20 เที่ยว
ฝังอยู่หั่นหลายแฮง เอาไว้ดินหนาช่วงนี้ มันสิบ่แล้วก็งานหมอนั่น เปล่าแล่นไปหยังอย่างนี้ โอ้ย
เขาว่าโน่บ่ครับใหญ่กับไปบุญเรื่องของในเมือง
ไหวบ่ไปยังไงล่ะ ห่วย ว่าได้เด้เที่ยว 200 เนาะ บาดนี้ยินข่าวมาใหม่ว่าจ่ายเงินยากซ้ำนะ เจ้าของผู้นี้ จ่ายเงินยากซ้ำ ยังว่าห่วย
ได้จักเที่ยวหน่อย ได้ 19 เที่ยวพอแล้ว เดี๋ยวสิไปแล่นคือเที่ยวมันเก้า
เออ นัดแมวว่าจ่ายเงินยากเอาซั่น เฮ็ดจังสิได้ จังสิได้บ่ได้นะ จังว่า เออ
ลงแข็งวันนี้ก็เอากระสอบปุ๋ยเด้อมา
เออ
ทะเบียนมา เคยถือไปแล้วก็ทะเบียนเดียว ยวน ยวน
พอเฒ่าเริ่มตกใจละบาด แล่นรถ
ไอ้ดาดเอาเงินมา พายใส่สอบปุ๋ยมา มีแต่เงินเหรียญเอามานับเรียงกัน
<laughs>
โลงแข็งนี่แหละ ตัวเดียวกัน
เจ้าของเรามาแต่พุ่นบ่นี่
แม่น
โอ้
เขามาเฮ็ดอยู่ข้างล่างนี่แหละ
เขาว่าเขาสิไปอยู่นำบ่ได้ สิไปอยู่ได้บ่ได้ โอ้ บ่ ป้าเฒ่าบ่ต้องมา ป้าเฒ่าอยู่หั่นเนาะ
หน้ายักษ์
ซอยแนวว่าซั่น ว้าย มึงจักสิ
หน้ายักษ์ หน้ายักษ์ ฮึบ โอ้
นั่งมันเลือดโตแรงนั่น
ของแท้เขาครับ มาซื้อดินนา ได้ละพวกผม จอดท่าสะเนือนอยู่พี่ เมื่อไหร่จะถึงคิวเรา เดี๋ยวๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับ รออยู่เจ็ดคิว เฮ้ย จัง
ที่เดียว
เอาเบิ่งคันนี้ก็ฮู้ดอกครับว่าออกง่ายหรือบ่ออกง่าย หรือออกยาก ฮีโน่อีซูผสมกัน
KO8
โอ้ย มันก็ลุยๆ เนี่ย เครื่องรถ 10 ล้อเนาะ เฮ็ดหกล้อเนาะ เอา ตุ้มตามบ่ มา คือบ่ลง
เที่ยวบ่ตุ้มตาม โอ้ อันนี้ งานเที่ยวบ่พวกนี้
โอ้ เพิ่นสิเอาเลย เพิ่นสิเปิดปากบ่อมันฮอดกัน
เอาโลด นี่ไง เอาโลด ว่าจะกูบ่ได้ลงเลิกน่ะ
เออ ฮอดที่เดียวลงเลิกเด้อ พุ่นอยู่ในฮู อยู่ในฮูสาพุ่นล่ะ ห้อยเดียวนั่น มันขึ้นได้อยู่นี่ มันสิแงกอยู่นี่ ว่าหั่นนี่ มันก็เบิดกำลังตัวรถ สั้นว่าหน้าผากหมาเอารถ เอาแต่เครื่อง 500 เพิ่นมาเบือน
นี่ขึ้นด้วย
อ้าว นี่ตักที่สามอ่ะนี่ สามอุ้มแล้วนี่ เอ้า จักตักที่เต็ม
เบิ่งให้แน่
สี่อุ้ม
นี่คือเต็มเลยก่อน
ประมาณ7อุ้ม 7อุ้มเต็ม นี่อุ้มหานี่ อุ้มหา120ครับ อีก2โว
ใส่เหล้าขางมาตรฐานเขาเนี่ย ของเป็นขั้นไง
มือพ่อก็ใส่มาเล่าค่ะ
ใส่อยู่ได้เยอะนี่
ใส่มาด้วยไอเดียวก็จะสร้างไอ้ใส่กันมืออื่นของใส่มา เพราะว่างานแหงเมามาราคาแหงบ่สูง6บ่พอ
โอ้ครับ
6 7นี่ละแม่น7เครื่องนี่ละเต็มละมันได้ซ้ำนั่นละ
โอ้ห้องว่าแปดแปดเครื่องเก้า
บ่ฮู้เอาใส่รถของผมนั่นไปบ่เป็นก็ไปเป็นบ่เป็นก็ดันออกคือกันล่ะ นี่7ครับ
แปดครับแปดแปดแปดต่อไปครับ อ้าวมาแล้วครับไม่ต้องอ่อนครับจะบอกว่ามาหนาดินเด้อครับเด้อ
7เครื่อง พอละ
มาแล้วครับไปบ่ได้มันขาด
7เครื่องก็เต็มนี่เต็มมันมีหม่องสิใส่เลยนี่
เออหาหมองมันอยู่
โอ้สบายสบายเลย นี่ครับ7เครื่องครับ7เครื่อง เต็มหมอกกอกบ่มีหม่องสิใส่แล้ว
ยางเจ็ดหรือยางแปด
เนี่ย มาไหม ชิวพอเด้บ่เอาผมอัดเด้
ครับ
คันบ่เอาผมรัดเลยเด้ผมแหงไว้
โอเค
มาแน่นอนบาดนี้เนาะมันพอเข็ม
บอลูกนอมาเนาะลูกเลย
ลูกชายเว้ย
มามือแรมกันเถียวเดียวหนีเลย
เสียบโป่งเว้ย มาแต่ไสบุนี่เห็นแลนดิน น้ำเขาอยู่เส้นพุ่นเด้
แล้วเก๋ สงสัยเก๋ต่อยมั้ง
บ่ที่ต่อไปเป็นแนวนี้
บอก
ยังมันบริษัท
ไม่ตัก150
เนี่ยเบิ่ง210กระบะพนัดครับบาดนี้ใส่จักตัก
เออแม่
เมื่อกี้นี่7ตักเครื่องเนาะเต็มมุ้ยหม่องที่ใส่ ตัวนี้8ตักนี่ยังเสืออยู่เนี่ยนี่
บ่เกี่ยงปานใดเด้อเราว่า
เห็นบ่เพียง
มันกินมากเลย ก็
เออคันที่มันบิดแน่เนาะ
บ่กินแน่อยู่แล้วว่า บ่มยังน้องเราว่า
เป็นหยังนอหัวหน้าข่อยน้ำมันเบิดอีกแล้วบ่เนาะ
ขาดต้องหันก็ไปเดาของเงี้ยสิต้อยเพิ่นก็บ่ให้ต้อยเงี้ยขาไปเนาะ
สองลาวพนัดครับ210รถคันนี้มีประวัตินะครับ รถคันนี้มีประวัตินะครับแม่นบ่
แน่ แม่นครับ
มันเล่นบักกระโดดข้ามเกาะเพื่อเรือคันนี้ว่าหนังจีนอยู่นี่ <laughs> ประกันท่านหนึ่งเป็นคนเคลียร์ให้ครับ เอานี่สองนี่
นี่แหละพ่อเนี่ยอยู่มันใส่ครับจะได้ แล้วก็บักสังนี่
เออมันว่า
ถอดประตูให้หยอดเลยโอ้ย
จอดว่าเลย
มันใส่เอฟเอฟหน้าเอฟหลังใครแน่ มันไผแซงไป มันแซงบ่ได้ก็เอาแล้วอันนี้แล้วมันก็บาดมันก็โค้งเรียกไกลเนาะโค้งเดี๋ยวที่ฮอด โอ้ยตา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 ย ใส่มา600 700พอเนาะ ถ่ายใส่เนี่ย
จักตากันเนาะบาดมันสี่หรอบ่
ที่เรียนเนาะ ข้างหน้าที่ยอด ไป เนี่ย
ห้า
ก่อนตามทางไป
มันแม่นบ่ล่ะ คันบ่แม่นคอมเมนต์มานี่เด้อพี่น้องเด้อ ผมก็ลืมนับเด้อมา
ครับ ห้าครับ
แม่นเนี่ย ว่ามันห้าน่ะ อ๋อ เอานี่ เอาตัวนี้ห้าซะ ยันลงห้า
ห้า ห้า
แม่นบ่ล่ะ ห้าคือที่โพดแท้
หกตักนะ เรียบร้อย
แบบอุ่มๆ เลยครับ
เจ็ด
เครื่องนึงพอกันละ เอียงละบัดหัวขวานเอียงอยู่
เบิ่ง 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 เบิ่งเด้อหัวเด้อ เบิ่งดีๆ มันแบบเป็นผู้กันนะ
โอ้ย ใส่ท่อกันล่ะพ่อ พ่อ ใส่ท่อกันล่ะๆ
เบิ่งดี
จวด แต่ว่ากระบะยังหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายเป็นกระบะเด้อ โอ้ย ออกนิ่มโพดพ่อ
พวกดูแดนดีที่แบบ
เออ ยังหลายเลยพ่อ ยังอยู่หลายอยู่กระบะ
โอ้ย ท่อกันหน่อยหน่อย
ท่อกันอยู่ อ้าว พบกันคลิปหน้าครับ ฮอดคิวเฮาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ต้อย ดั้มซิ่งนำ คลิปนี้สวัสดีครับ